อ่ามาด้วยขนมมงคลเก้าอย่างนะ ขนมมงคลเก้าอย่างอันนี้จ้ะนี่คือขนมมงคลเก้าอย่างอันนั้นมันขนมกันหนับถอยหลังนะครับขนมมงคลเก้าอย่างครับตั้งแต่คู่นี้ครับ อ่าขนมมงคลเก้าอย่างนะต่อด้วยครับขนมขนมจันหนับมาครับ ขนมจันหนับครับ ใครเห็นขนมจันหนับหนึ่งทานครับ อ่าครับครับอ่าต่อไปขนมเปี๊ยกความร่ำรวยครับอ่าขนมโกขนมโกมีไหม ไม่มีนะครับอันนี้นะฮะ ถ้วยฟูนะครับ อ่าขนมถ้วยฟูนะครับชีวิตพุ่ง รุ่งเรืองเฟื่องฟูครับอ่าต่อด้วยของคาวครับ ไก่นอนตองหมูนอนตอง อ่าครับต่อด้วย ผลไม้กล้วยกล้วย มะพร้าวครับ มะพร้าวครับอ่าใครอยากสลับกันถือ จะได้เป็นแฟนกัน อ่าส้มโอ กล้วยมะพร้าวส้มโอ แล้วก็ต้นกล้วยต้นอ้อยอยู่ไหนครับ มามามา ขอพยางเอาขอเสียงฝ่ายเจ้าบ่าวหน่อย ไม่ได้ขอดังๆ ครับบัดนี้ได้เวลาอันเป็นมงคลเลิกแล้วครับขบวนขันหมากเศรษฐีของเจ้าบ่าวแบงค์นายก หมากไปบ้านเจ้าสาวเอาใครเห็นโชว์เลย